สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ background ให้กับข้อความของเรานะครับแบบประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็น background แบบที่ขอบๆเนี่ยมันจะไล่ความโปร่งแสงประมาณนี้เลยนะครับเราจะทำใส่ในรูปภาพของเรานะครับโดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Photoshop นะครับวิธีการทำจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้นะครับก็มาที่โปรแกรม Photoshop นะครับก่อนอื่นเพื่อนๆก็สร้างหน้ากระดาษมาสักหนึ่งงานนะก็คือกด Ctrl N ก็ได้นะถ้าเกิดใครยังไม่ได้สร้างมานะก็กด Ctrl N แล้วก็เลือกตาม preset ที่มีมาหรือเพื่อนๆอาจจะตั้งเองก็ได้นะใครจะกำหนดขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะแต่ผมจะกำหนดไว้ที่ Full เอช ดี แล้วกันนะแล้วก็กด Create ได้เลยนะอย่างนี้อ่าผมปิดอันนี้เอาไปก่อนอันนึงแล้วก็พอได้หน้ากระดาษมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเอารูปเข้ามานะรูปที่เพื่อนๆต้องการจะใช้อ่ะก็ของผมผมเตรียมรูปนี้ไว้ผมก็จะดึงอันนี้มาใส่ได้เลยนะอ่าดึงมาใส่อย่างนี้อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะย่อรูปวิธีการย่อรูปเนี่ยให้เพื่อนๆกด Ctrl T นะกดที่ตัว layer รูปเนี่ยแหละเราก็กด Ctrl T นะอ่าตอนนี้มันยังไม่เห็นขอบของมันใช่ไหมเพราะว่ารูปเนี่ยถ้าเกิดรูปของเพื่อนๆใหญ่มากๆเนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะใหญ่เกินใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการซูมงานตัวเองออกไปก่อนนะวิธีการซูมหน้ากระดาษเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆกด Ctrl ลบก็ได้นะหรือกดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็กลิ้งลูกกลิ้งอย่างเงี้ยอ่ากลิ้งลูกกลิ้งลงอ่ามันก็จะเป็นรูปใหญ่ขนาดนี้เนี่ยที่เรามองไม่เห็นขอบมันเนี่ยเพราะว่าไอ้รูปเนี้ยมันใหญ่กว่างานเราเยอะนะก็ให้เพื่อนๆซูมออกมาขนาดนี้แล้วเราก็ทำการย่อรูปเราลงไปเลยอย่างนี้นะย่อไปอย่างนี้อ่ามันจะออกจากงานมันไม่เป็นไรพอเราย่อเสร็จเนี่ยแล้วเราดึงกลับมาอย่างนี้อ่าแล้วเราก็ซูมเข้ามาวิธีการซูมเข้าเนี่ยก็คือกดปุ่ม Alt แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งขึ้นหรือกด Ctrl บวกนะถ้าเกิดกด Ctrl บวกเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆจัดขนาดตามที่เราต้องการอ่ะอาอาจจะไว้อย่างนี้ก็ได้ด้านซ้ายหรืออาจจะไว้ด้านขวาอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราจะมาทำ background ให้มันด้านซ้ายตรงนี้จริงๆอย่างรูปนี้ครับมันก็จะมีพื้นที่ว่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันสามารถพิมพ์ข้อความไปเลยก็ได้นะแต่คืออันนี้มันก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะรูปจริงๆของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ว่างอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นภาพแบบรกๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ภาพพื้นหลังเนี่ยมันมากวนกับข้อความที่เราจะพิมพ์เนี่ยเราก็อาจจะขึ้น background ขึ้นมาแต่แบบจะเป็น background ที่มันจะขอบฟุ้งๆหน่อยอ่ะขอบแบบไล่ความโปร่งแสงนั่นเองนะมันจะได้แบบดูดูข้อความมันจะเด่นขึ้นนะถ้าเกิด background ของเราเนี่ยไอ้ตรงด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันมีภาพแบบกวนใจของเราเนี่ยเราก็อาจจะอยากบังมันไปนะวิธีการทำเนี่ยก็คือเราจัดตำแหน่งรูปของเราเนี่ยผมก็จะไว้รูปวัตถุเราเนี่ยอาจจะไว้ฝั่งหนึ่งอย่างนี้อ่าอย่างนี้แล้วกด enter ไปเลย พอกด enter แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงเนี้ยกลมๆตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า create new fill ตรงนี้นะให้เพื่อนๆกดขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เลือกคำว่า solid color นะ มันก็จะเป็นเหมือนการสร้าง solid ขึ้นมาอันหนึงนั่นแหละ แล้วก็เพื่อนๆเลือกสีได้เลยนะ เอ่อใครเอาสีอะไรก็เลือกกันไปเลย เดี๋ยวผมจะลองที่สีดำก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กดโอเค พอกดโอเคได้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน solid ขึ้นมาอันหนึงใช่ไหมตรงเนี้ยมันก็จะมี layer ขึ้นมาอันหนึง ให้เพื่อนๆครับกดที่ตรงสีขาวๆตรงนี้นะ มันจะเป็นเหมือนเป็น layer mask อ่ะ เออให้เพื่อนๆกดที่กรอบตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะสามารถกดเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสร้างมาทีแรกเนี่ยมันก็จะเลือกตัวนี้นะ เราจะไม่เลือกตัวนี้ เราจะเลือกตัวข้างๆมัน มันก็จะเป็น layer mask ของมันตัวนี้นะ กดตัวสีขาวๆตรงนี้นะ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูที่แถบเครื่องมือของเรานะครับ ให้เพื่อนๆลองหาเครื่องมือ gradient tool ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยบางทีมันอาจจะเลือกตัวอื่นอยู่อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยอ่าหรือเพื่อนๆกดตัว G ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ กดตัว G กดไปเรื่อยๆเนี่ยกดตัว G มันก็จะเป็นเครื่องมือตรงนี้นะ เพื่อนๆลองไล่หาดูนะ มันก็จะเป็นเครื่องมือเนี่ยเขียนว่า gradient tool นะ แต่ถ้าเกิดใครหาไม่เจอเนี่ยอย่างของผมเนี่ยตอนแรกก็หาไม่เจอนะ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดๆๆตรงเนี้ยสามจุดเนี่ยให้เพื่อนๆกดค้างนะ แล้วก็ลองไล่ดูนะครับว่าเครื่องมือนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน เพื่อนๆก็เลือกขึ้นมา ก็จะเป็นเครื่องมือตัวนี้นะอ่าเครื่องมือตัวนี้นี่ อ่า gradient tool ตัวนี้นะ พอเรากดเครื่องมือตัวนี้มาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดเลือกสีดำไล่เป็นสีขาวอย่างนี้ ลองกดลูกศรตรงนี้ลงมานะ มันก็จะมีอยู่ใน basic เงี้ย ให้เพื่อนๆเลือกตัวนี้นะ ดำไล่ไปขาวหรือขาวไล่ไปดำก็ได้นะ แต่มันจะมีเนี่ยตรงเนี้ย basic เนี่ยดำไล่ไปขาวเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกตัวนี้นะ อ่าเราก็กดขึ้นมา อ่าแล้วมันก็จะเป็นดำไล่ขาวตรงนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer นี้นะ อันนี้สำคัญนะ กดที่ตัว layer mask ตัวนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการลากไปเลยนะ วิธีการลากเนี่ย เราจะลากให้มันเป็นเส้นตรงนะ ให้เพื่อนๆกด shift ค้างที่คีย์บอร์ด เราจะลากอย่างนี้ ให้เพื่อนๆดูวิธีการลากนะ นี่ครับ ลากอย่างนี้ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมเพื่อนๆลองสังเกตนะว่าไอตัว layer mask สีขาวๆเมื่อกี้นี้ที่เราลากเนี่ย มันจะมีเหมือนสีดำเทลงไปนะ ถ้าเกิดสีดำเทไปตรงไหนเนี่ยมันจะโชว์ภาพตรงนั้นนั่นเองนะ สีดำเทไปตรงไหนมันจะโชว์ภาพตรงนั้น อ่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราลากลงไปแล้วเนี่ย เราเทลงไปแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ย ให้เพื่อนๆกดลากใหม่ก็ได้นะ แต่ตอนลากเนี่ยเราต้องกด shift ค้างไว้ด้วยนะ อย่างเงี้ย ลากไปอย่างเงี้ย ดึงมาอีกนะ ก็คือเราจะดึงมาอีก อ่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เงี้ย ดู อ่า เห็นไหม ตรงเนี้ยมันก็มีแบบไล่โปร่งแสงแล้วนะ หรือถ้าเกิดใครคิดว่าเราอยากจะให้มันชัดตรงไหนเนี่ย ให้เพื่อนๆเริ่มจุดแรกตรงนั้นนะ อย่างเช่น ผมอยากให้ตรงเนี้ยฝั่งฝั่งตรงเนี้ยชัด ผมก็จะเริ่มจากตรงนี้ เราดึงแล้วกดชิปค้างอย่างนี้ ผมก็จะดึงไปทางซ้ายมืออย่างนี้ ปุ๊บ อ่า ตรงเนี้ยมันก็จะค่อนข้างชัดนะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะค่อนข้างแบบเฟดออกไปอย่างนี้ อ่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลากเส้นตรงเนี้ยยาวมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้ขอบมันฟุ้งมาก ซึ่งไอ้ขอบฟุ้งๆมากเนี่ยไอ้ความดำเนี่ยมันก็จะกินภาพของเราไปด้วยอย่างนี้นั่นเองนะ อันนี้คือแล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ข้อความเนี่ยมันเด่นกว่าภาพเนี่ยก็สามารถทำได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากให้รูปของเราเนี่ยมันเด่นด้วยเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะให้รูปเนี่ยมันชัดด้วย ถ้าเกิดอยากให้รูปมันชัดด้วยเนี่ยเราก็ควรจะเริ่มสักประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ดึงกด shift ค้างด้วยนะครับ มันก็จะได้ไปแบบตรงๆอย่างนี้ แล้วก็ปล่อย อ่า ภาพมันก็จะชัดด้วย หรือถ้าเกิดใครไม่กด shift ค้างเนี่ย แล้วเราอยากได้แบบให้มันเฉียงเฉียงหน่อยๆเนี่ย เพื่อนๆก็ทำได้นะ ก็คือเราไม่ต้องกด shift ค้างนะ เราก็ดึงเฉียงเฉียงเงี้ย อ่า เห็นไหมมันก็จะเฉียงไปอย่างนี้ อย่างเงี้ย อ่า มันก็จะเฉียง ไอ้เส้นนี้เนี่ยระยะยาวของเส้นนี้เนี่ยมันเป็นระยะความฟุ้งนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยิ่งลากเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งฟุ้ง แต่ถ้าเกิดเราลากยิ่งใกล้กันเนี่ยขอบมันจะยิ่งคมนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะแบบสั้นๆเลย อ่ะเพื่อนๆลองดู เห็นไหม มันจะคม มันจะค่อนข้างคม อ่ะถ้าเกิดเราแบบปึ๊บนิดเดียวเนี่ย เห็นไหมมันคม อย่างเงี้ย ดูดิ นิดเดียวมันคมเลย อ่า แต่ถ้าเกิดเราลากเยอะหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างฟุ้ง อ่า อยู่ที่ใครต้องการขนาดไหน อ่ะ เห็นไหม เราก็วางไป เราก็ลากไปอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลากไว้สักประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะดึงรูปของเราเนี่ยไปทางขวามืออีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาจัดตำแหน่งรูปของเราเนี่ย ก็มากดที่ตัว layer รูปของเรา แล้วก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดครับ ทำการเลื่อนได้เลย อ่า ผมจะเลื่อนไว้ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้สีดำๆเนี่ยที่เราสร้างมาเป็น solid ทีแรกเนี่ย เราอยากจะเปลี่ยนสีนะ ก็ให้เพื่อนๆทำการ double click ขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสี โทนประมาณ เข้มๆแล้วกันอ่ะ เอาสีน้ำตาลนี่อาจจะได้เข้ากับภาพ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราแบบเราอยากจะปรับให้มันฟุ้งกว่านี้อีกอ่ะ ก็ให้เพื่อนมากดที่ตัว layer mask ของตัว solid นะ กด layer mask นะ แล้วก็มากดที่เครื่องมือเดิมนี่แหละ gradient เนี่ยแหละ แล้วเราก็เปลี่ยนสี อย่าลืมเปลี่ยนเป็นสีดำสีขาวนะ ก็ basic ตรงเนี้ยมันก็จะมีกดโอเค แล้วเราก็ลากไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะพิมพ์ข้อความลงไปนะ ก็คือให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะ type to ตรงนี้นะ แล้วก็จิ้มพิมพ์ไปได้เลยนะ ผมก็จะพิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็อ่ะ จัดตำแหน่งสักหน่อย แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็กดตัว V นะครับ ย้ายข้อความเราหน่อย แล้วก็ผมจะทำการปรับข้อความนิดหน่อยนะ ก็คือมาที่ตรงเครื่องมือตรงนี้นั่นแหละ character มันนะ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ ใครจะไปขึ้นข้อความอะไรก็ขึ้นนะ ก็ตามใจชอบได้เลยนะ วิธีการขึ้นข้อความนี้ วิธีการทำในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบ background ไล่ความโปร่งแสงอะไรเงี้ย เพื่อบังไอ้ด้านหลังรูปภาพของเราเนี่ย มันอาจจะแบบมีวัตถุอะไรกวนใจข้อความเนี่ย ถ้าเกิดวางไปเลยเนี่ย ข้อความมันก็จะไม่เด่นนะ แต่ถ้าเกิดเรามีแบบ background มาให้มันเนี่ย ข้อความตัวนี้เนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นอย่างนี้นะ อ่า รูปบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีพื้นที่ว่างอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยอาจจะต้องมาทำ background ให้มันเพื่อที่จะให้ข้อความมันแบบดูเด่นขึ้นมา อ่า ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนครับ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ